ເຮົາກໍຊິເປີດໃຫ້ທຸกคนเบิ่งเนาะจอนเสื้อก่อนก็ตอนนี้เราก็เอาออกเนาะ มันคืออันนี้ <laughs> มันมันเป็นหยังทุกคนวะมันเป็นหยังนี่นะมันนี่นี่มันเป็นหยังนี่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 มันเป็นหยังนี่ คือกระม้อยนี่ทุกคน <laughs> มันก็คือ สบายดี AnuNoy อา กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnuNoy อากือมื้อนี้เฮาสิพาทุกคนมาเฮ็ดเมนูหนึ่งเนาะที่เป็นแบบเมนูสับเนาะที่หายากที่สุดในสปปไทย ในสปปลาวเนาะแล้วก็ประเทศไทยเนาะอยู่ไสก็แต่หายากเนาะมันแม่นอันนั้นเนาะมันแม่นเฮาบ่บอกเทื่อถ้าไปเบิ่งตัวจริงเนาะว่าเป็นจังไดก็ก่อนสิเข้าไปชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แด่ถ้าใครยังบ่ทันกดติดตามก็กดติดตามให้ AnuNoy ได้เนาะก็คันกดติดตามแล้วก็ไปชมกันเลย ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วซีนเราก็สิเปิดให้ทุกคนเบิ่งเนาะจอนเสื้อก่อนแขนเสื้อเบิ่งนำกันเนาะว่ามันเป็นซีนยังว่ามันเป็นหนังยังเบิ่งเนาะเบิ่งบ่อยๆเนาะก็เบิ่งนำกันนี่เป็นจะเนี่ยนะทุกคนก็ตอนนี้เราก็เอาออกเนาะบ่อยากสิคิดเลย นี่ มันคืออันนี้ <laughs> มันมันเป็นหยังทุกคนวะมันเป็นหยังนี่นะมันนี่นี่มันเป็นหยังนี่ นี่นี่นี่มันเป็นหยังนี่ คือกระม้อยนี่ทุกคน <laughs> มันก็คือหนังหมีนะทุกคนแม่นสัตว์ที่หายากที่สุดบ่แท้อันนี้ AnuNoy ไปซื้อนำเข้าเนาะนี่แข็งๆใหม่ๆสดๆซื้อมานี่ซำนี้เขาเฮ็ดไว้แสนหนึ่งซำนี้เนาะบ่เชื่อก็ไปโลซื้อเนาะทุกคนเนาะหนังหมีเนาะหายากเนาะทุกคน มาเบิ่งตอนที่สองนี่ นี่ หนังหมีเห็นอะนี่นี่คือกระม้อย <laughs> กระม้อย มันก็บ่มีลายนะทุกคนนี่ นี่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  ก็ไปเบิ่งตอนเฮาคั่วเนาะทุกคนก็ไปเลย
ตอนนี้ก็ได้ปิ้งเนาะนี่มันจะออกประมาณนี้เนาะโอ้โห เป็นตาน่าแซ่บเลย อยู่มันอึดยากหลายเนาะซีนจะนี้นี่ มีนี่ส่วนหลายนี่หาได้บ่หั่นแหละอยู่คันไผเคยกินซีนมีแล้วคอมเมนต์ให้ AnuNoy ได้เด้อ AnuNoy อยากรู้เนาะเพราะว่าคนเฮาเกิดมานี่บ่มีบุญนี่บ่ได้กินบัดนี้เขาว่าซีนมีนี่ ก็ว่าแท้คนอยู่ในเมืองนี่บ่เคยกินเด้อก็ว่า นี่บางคนอยู่บ้านนอกก็บ่เคยกินนะบางคนนี่ส่วนหลายเขาบ่ได้นะ อันนี้นี่เห็นเขาขายแล้วก็ซื้อมาเนาะก็มีโอกาสที่ดีเนาะ AnuNoy ก็บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้ว ก็ทุกคนก็บ่ต้องท่าเลิกติดตามบ่ต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะบ่แม่นว่า AnuNoy บ่ลงคลิปเนาะ AnuNoy ก็ลงตลอดนั่นแหละ แต่มันทำบ่ฮอดยามเทื่อ AnuNoy บ่มีเวลาว่างเนาะก็มีเวลาว่างก็อยากลงซุมื้อให้ทุกคนได้เบิ่งหั้นแหละ ເຮັດວຽກຫຼາຍແນວເດ້ ยามนี้ก็ยามไร่ยามนาเด้เนาะ ก็บ่ทันวันใด ก็ปิ้งຊີ້ນໝີນີ້ກັບ ກັບແຈ່ວອັນຊີບິອ່ະ แม่นแม่นแล้วเนาะ นี่ เพิ่นเฮ็ดใส่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่ แจ่วอันนี้เนาะทุกคนนี่ กับแม็กกี้ผสมกันกับมะเผ็ด มันก็สิออกเป็นหน้าตานี้ก็ถ้าเบิ่งรับชมตอนกินเลยเนาะทุกคน ก็ไปเบิ่งรับชมตอนการกินเลยไป บ่เป็นหยังก็เฮาสองคนน่ะสิอย่าไปได้มันก็คนเดียวก็ได้ โอ้โอ้ย Oh no! อ่าอันน้อยตกแล้วทุกคนอ่าโอ้ยตอนนี้นะทุกคนก็เฮาก็มีเจียวปลาซาบิเนาะเออเจียวซาบิเนาะแล้วก็อันนี้แม่นหนังหมีเนาะที่เฮาได้ปิ้งมาแล้วทุกคน ก็เบิ่งกันเนาะมันสิเป็นอย่างนี้เนาะหน้าตาของมัน ก็อันนู้นน้อยสิลองซีมให้เบิ่งกันเนาะกินอย่างนี้เลย ลองมึงเลยทุกคนแซ่บบ่แซ่บก็ลองเบิ่งปาดเลยครับจวดเลยครับจำแจวลองมือเลยทุกคนอืมไม่สิเอาเลย เขาก็เอามาได้กินก็กินบ่กินก็แล้วมันนึ่งแจวนี่มันสิตกซอยมา อันนั้นเป็นผู้คนกินเอง นี่นี่นี่อืมแซ่บแซ่บเนื้อสิเบาเลย คนนั้นน้ำลายกลืนไหมล่ะ ทำเศร้าก็มาเนาะอันนี้นางมีนางมี
หมดแล้ว
ห้าอย่างแล้วทุกคนซีมเนาะอืมความแซ่บไม่ได้สิเบาเลยขึ้นไปแซ่บก็บอกออกอ่ะซอยจำเจียวเฮ็ดอืมไม่ต้องจะบอกเลย ถ้าไปเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ไอ้นุ่นไว้เด้อผมแซ่บไปใหญ่มาเลย งานประทันบักลา Oh no! ใส่อ่ะขึ้นดัง
อ่ะ ผมแซ่บบ่อยมาเลยทุกคน นังมีไหมท่านสัตว์ หายากเนาะ ให้ได้กินเถอะมีบุญ นี่ เอ้ย เอาขึ้นตังเลย ไม่เอาขึ้นตังขึ้นตังนะ <laughs> น้ำตาผมจะออกไปพี่น้องทุกคน ซีนมีเนาะนี่เนาะ นี่ นี่ นี่นี่ อืม เออ อืม นี่ อืม ถ้าให้เข้ามาคลิปนี้ ถ้าให้มากก็จะลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กัน AnuNoy เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ AnuNoy เฮ็ดคลิปต่อไปนะทุกคน ก็มื้อนี้ก็ พอกันส่ำนี้เจอ AnuNoy ในคลิปหน้า ต่อไป